สวัสดีครับ เมนูบ้าน ๆ ทำทานง่าย ๆ วันนี้เราจะ ทำข้าวซอยเส้นปลาทาโร่กันนะ พอดีเราไปเจอผงทำข้าวซอยมานะครับ แล้วก็เราคิดว่าปลาทาโร่เนี่ยมันเหมาะสำหรับการทำเส้นข้าวซอยเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็คือผงทำข้าวซอยยี่ห้อโลโบ้นะครับ วันนี้เราใช้2ซองเลยนะ เพราะว่าเขา บอกมาว่าใช้กับไก่ประมาณ500 กรัมต่อ1ซองนะครับ วันนี้เรามีไก่ 750 กรัม เราก็ใช้ประมาณ2ซองเลยนะครับอ่ะแล้วก็มีเส้นปลาทาโร่จริงๆมันเป็นเส้นที่เราซื้อมาจากตลาด มันไม่ใช่ของทาโร่นะ แต่รสชาติมันเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยขอเรียกว่าเส้นปลาทาโร่แล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ก็ เอามานะครับเข้าเวฟนะครับประมาณ 30 วินาทีนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็นเส้นกรอบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเส้นธรรมดา นะครับ แบบนี้นะครับ เข้าเวฟอย่าเกินนะ ถ้าเกินเดี๋ยวมันไหม้นะครับ ให้วางแผ่ๆไว้นะครับ ก้นจานเนี่ยมันจะกรอบเร็วนะครับ แต่ว่ามันจะกรอบอยู่สักระยะหนึ่งไม่นานนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบถัดมาก็คือไก่นะครับ วันนี้เรามี 750 กรัม แล้วเราก็มีพวกผักดองนะ มีผักดอง มีหอมแดงซอย มีเนี่ยแล้วก็มะนาวนะครับ เอาไว้กินคู่กับข้าวซอยของเรานะ โอเคนะครับ ก็เอาไปเข้าเวฟให้เรียบร้อยนะสำหรับไอ้เจ้าทาโร่นี่ เราลองชิมแล้วนะครับ รสชาติ พริกแกงของเขาเนี่ยค่อนข้างเค็มโดดมากๆเลยนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ลงไป2ซองด้วยก็ไม่รู้แต่ว่าไก่เราก็ขนาดประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเติมน้ำเยอะหน่อยแล้วก็ตัดรสด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับก็ลองชิมดูแล้วกันง่ายๆนะครับก็สูตรเขาอาจจะมาแบบกลางๆไม่ได้ถูกใจเราทุกคนนะเราก็ มาชิมแล้วก็มาปรุงรสเอาตามชอบนะครับอันนี้เติมน้ำตาลเข้าไปหน่อยก็โอเคดีขึ้นนะครับแต่น้ำเนี่ยต้องเยอะเพราะว่า เดี๋ยวเส้นปลาของเราเนี่ยมันมีรสชาติอยู่ในตัวใช่ไหมถ้าน้ำไม่เยอะแล้วมันเค็มโดดเกินไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้รสชาติมันเค็มเข้าไปใหญ่นะครับน้ำเยอะแล้วเดี๋ยวเรา เติมกะทิลงไปอีกนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะครับแต่ว่ารสชาติโดยรวมกลิ่นความหอมอะไรเงี้ยโอเคมากเลยนะครับมันก็คือ ข้าวซอยของเรานี่แหละนะครับ แต่เดี๋ยวต้องลงกะทิอีกนิดนึง โอเค หลังจากเคี่ยวมาประมาณ 45 นาทีตัวเนื้อไก่ก็นุ่มดีนะครับ เราก็ปรุงรสจนมันรสมันอ่อนลงแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติเราเอาอย่างเงี้ยไปใส่ในเส้นที่มัน เป็นเส้นทาโร่เลยเนี่ย คิดว่าเส้นมันน่าจะเค็มเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาเส้นไปล้างน้ำออกก่อนนะครับ เพื่อให้เส้นเนี่ยมันคลายไอตัว รสชาติของมันออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มัน พอดีกับรสชาติของน้ำแกงที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วเราก็ตักอันเนี้ย ราดไปบนเส้นได้เลยนะครับ แล้วถ้ามันยังเค็มเกินไปคุณก็ไปปรุงรสด้วยมะนาวพริกป่นได้นะครับ แต่ว่า มะนาวพริกป่นหอมแดงอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยตัดรสได้เนาะประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวเราตักกันเลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูข้าวซอยไก่เส้นปลาทาโร่นะ อีกหนึ่งเมนูอร่อยที่เราทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ แค่มี ผง ทำข้าวซอยนะครับ แล้วก็เส้นปลาทาโร่แค่นั้นเอง แล้วก็พวก ถ้าคุณเป็นคนชอบกินเนื้อหรือชอบอะไรก็ใช้เนื้อแทนก็ได้นะครับ เนื้อไก่เนื้อวัว แต่ว่าหมูนี่เขาไม่ค่อยนิยมทำข้าวซอยกันเนาะแต่ว่าถ้าจะกินก็ได้แหละนะครับ ต้มมันเปื่อยๆก็อร่อยเหมือนกัน นะแล้วก็วางด้วยเครื่องเคียงเป็นผักกาดดองเป็นหอมแดงแล้วก็มะนาวนะครับ ไว้บีบไว้ปรุงรสกันได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคเรามาชิมกันเลยข้าวซอยไก่ ทำเอง นี่อันนี้พอจะใส่แล้วค่อยอบนะ เพราะว่าพออบไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะเลิกกรอบแล้วแหละ ตัวน้ำแกงเขาค่อนข้างเข้มข้นมากนะเวลาคุณทำเนี่ย จริงๆซองเดียวก็พอแหละ แต่ว่าเราเห็นว่าไก่เราเยอะไงเราก็เลยใช้2ซองมันก็เข้มข้นเลยต้องเติมน้ำเยอะหน่อย นี่ตัวเส้น เส้นทาโร่เนี่ยดูดน้ำซุปดีมาก ถึงเครื่อง ไก่ก็ต้องตุ๋นให้เปื่อยๆหน่อยนะ แต่อันนี้ยังไม่เปื่อยมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราอุ่นเรื่อยๆ มันก็จะเปื่อยมันไปเอง แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ไก่เนี่ยจะให้ดีก่อนเอามาทำอาหารนะ ให้เอาไปแช่ฟรีซให้มันแข็งก่อน แล้วก็เอามาตั้งให้ละลาย แล้วเวลาเราไปปรุงอาหารเนี่ย ตัวเนื้อไก่เนี่ยมันจะดูดพวกเครื่องปรุงพวกอะไรเข้าไปได้ค่อนข้างเยอะ โดยรวมแล้วเข้มข้นทีเดียวครับ อร่อย ลองทำทานดูไม่ยาก